เต่าซูคาต้าออกลูกทุกปีครับ ปีละ 20 ตัวถึง 100 ตัวนะครับ ต้นทุนถูกมาก เพราะว่ากินหญ้าอะไรก็ได้ ส่วนใหญ่นะครับ เราจะส่งออกให้กับประเทศที่เขาเพาะพันธุ์เต่าซูคาต้าไม่ได้ เช่นประเทศในเขตหนาว หรือประเทศที่เขามีความต้องการสัตว์เลี้ยงทางเลือกมากๆนะครับ ซึ่งใครที่เอาพ่อแม่พันธุ์เราไปเลี้ยงเนี่ย พอมีลูกเราก็การันตีรับซื้อคืน เต่าซูคาต้าเนี่ยนะครับ พ่อแม่พันธุ์มันโตขึ้นนะครับ มันยิ่งเพิ่มจำนวนไข่เยอะขึ้น ยิ่งแม่อายุเยอะขึ้นเนี่ย ไข่ก็จะเยอะขึ้น ลูกเต่าก็เหมือนกันนะครับ จากตัวเล็กๆไปถึงไซส์ใหญ่เนี่ย มูลค่าของมันก็จะเพิ่มขึ้นทุกๆเดือนนะครับผม ข้อดีจากการเลี้ยงเต่าซูคาต้าเลยนะครับ 1. เต่าซูคาต้านะครับ ซื้อครั้งเดียวเลี้ยงได้ถึงอายุ 90 ปี ใน 1 เดือนเนี่ยพ่อแม่พันธุ์ผมเนี่ยเกิน100ตัวเนี่ยต้นทุนรวมแล้วต่อเดือนเนี่ยประมาณเดือนละประมาณ 2,000 ถึง 4,000 บาทต่อเดือนนะครับ กับอีกอันนึงถ้าพื้นที่ท่านเป็นสวนนะครับ มีหญ้าเนี่ยครับ อาหารท่านคือต้นทุนเป็น0 บาท ยังมีความต้องการของตลาดอีกยาวนานเลยนะครับ รายได้จากการจำหน่ายลูกเต่า แล้วก็จำหน่ายเต่าทุกไซส์ประมาณปีละ4 ถึง 5 ล้านบาทนะครับผม ซึ่งรายได้เนี้ยเสถียรมาประมาณ 5 ปีแล้ว ฟาร์มเราทำ10 ปีนะครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อชัยพรโลจยะนะครับ ปัจจุบันผมเป็นเจ้าของฟาร์มเต่ายักษ์ซูคาต้าบ้านร้องอ้อเชียงใหม่นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลสันผีเสื้ออำเภอเมืองเชียงใหม่ จะมีฟาร์ม2ที่ อีกที่นึงจะอยู่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ช่วยเล่าที่มาของฟาร์มเราหน่อยครับ
เมื่อก่อนผมทำงานเป็นที่ปรึกษานะครับ บริษัทแล้วก็ทำงานโรงงานเฟอร์นิเจอร์นะครับ เป็นเจ้าของโรงงานนะครับ มีหลายเรื่องที่เกี่ยวกับปัจจัยภายนอก เช่นเรื่องค่าเงินสภาพเศรษฐกิจนะครับ เราก็เลยเลิกงานเหล่านั้น แล้วก็หันมาทำฟาร์มเต่าซูคาต้านะครับ เพราะว่าเราสามารถทำด้วยตนเองนะครับ ควบคุมราคาด้วยตนเอง แล้วก็สามารถที่จะกำหนดวันเวลา ที่เหลือของเราได้ครับ คือเต่าซูคาต้าเนี่ยนะครับ เราเลี้ยงครั้งเดียวนะครับ สามารถเพาะพันธุ์ได้ถึงอายุ 90 ปี เต่าซูคาต้าออกลูกทุกปีครับ ปีละ 20 ตัวถึง 100 ตัวนะครับ แล้วก็ต้นทุนถูกมาก เพราะว่ากินหญ้าทั่วไปนี่แหละครับ หญ้าอะไรก็ได้ นะครับ แล้วก็ใช้พื้นที่น้อย เสียงไม่ดังนะครับ ไม่มีกลิ่น ไม่เหม็นนะครับ แล้วก็เมื่อเราเลิกเนี่ย ให้ต่อใครก็ได้ ยังมีความต้องการของตลาดอีกยาวนานเลยนะครับ เต่านะครับ มันเหมาะกับผม มันไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็ สามารถกั้นคอกอยู่ในพื้นที่เล็กๆได้ ผมเป็นคนที่ไม่มีที่ดินเยอะนะครับ ก็เลยเลือกเลี้ยงเต่านะครับ แล้วก็ใช้ความรู้ไม่เยอะนะครับ ไม่ต้องไปศึกษาให้เยอะนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งใช้ออกลูกเป็นฤดูกาลนะครับ เราไม่ต้องมานั่งเฝ้ามัน เราแค่มาเฝ้ามันตอนที่มันออกลูกเท่านั้นเอง ก่อนที่ผมจะเลี้ยงเต่านะครับ เมื่อก่อนผมเพาะหมานะครับ เพาะ สัตว์อย่างอื่นนะครับ ที่ผมเพาะเนี่ยมันให้ลูกแค่ 12 ปีต้องหาพ่อแม่พันธุ์ใหม่ไปเรื่อยๆครับพอผมมาเจอเต่าหุ้ยสามารถเพาะพันธุ์ได้ถึงอายุ 90 ปี นานมาก คือซื้อครั้งเดียวเนี่ย ซื้อพ่อแม่พันธุ์ครั้งเดียวออกลูกได้นานมาก ก่อน เราจะเลิกเราก็สามารถขายได้ นะครับ แต่สัตว์อย่างอื่นอ่ะมันใช้เวลาเพาะพันธุ์ได้แป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็แก่ เดี๋ยวมันก็ไม่ให้ลูกแล้ว หาคนอื่นมาให้ ต้องหาคนอื่นไปให้ หรือว่า ขายก็ยากนะครับแล้วก็พอมันแก่ ก็ป่วยต้องเอาเงินที่เราขายได้เนี่ยไปให้หมอรักษาอีกแต่เต่าเนี่ย ซื้อครั้งเดียวออกลูกได้ถึงอายุ90 ปีทำมา10 ปีแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยนี่เข้าปีที่11นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเราก็ เอาเงินจากการขายลูกเต่าเนี่ยไปซื้อพ่อแม่พันธุ์เอาเงินจากการขายลูกเต่าไปซื้อพ่อแม่พันธุ์แล้วก็เราก็ขุนลูกเนี่ยเพื่อให้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับไม่มีสิ้นสุดเลยแล้วก็ได้เงินทุกปีนะครับผม
รูปแบบการเลี้ยงเต่าของฟาร์มเราครับ
ที่ฟาร์มเราเนี่ยจะเลี้ยงเต่าแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือกั้นเป็นคอกคอกหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ6 เมตรคูณ12 เมตรนะครับ จะใส่เต่า5 คู่แต่ถ้าเกิดว่าเต่ามันน้อยคอกมันน้อยกว่านั้นเราก็จะกั้นเนื้อที่น้อยลงมาเช่น2 คู่เนี่ยก็แค่5คูณ5 เมตรก็คือการปล่อยตัวผู้2 ตัวตัวเมีย2 ตัวนะครับแล้วก็ให้อาหารก็คือให้หญ้าอย่างเดียวให้หญ้าสดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเต่าก็จะเริ่มผสมพันธุ์กันในฤดูฝนแล้วก็เริ่มออกไข่กันต้นเดือนธันวาคมนะครับแล้วก็รูปแบบก็คือการเลี้ยงกลางแจ้งนะครับในพื้นที่โล่งนะครับ 100% บนดินหรือบนดินทรายนะครับแล้วก็มีหลังคาเนี่ยประมาณ 10-20% ของบริเวณทั้งหมดนะครับหลังคาเพื่อให้เขาไปหลบนอนนะครับหรือว่าไปหลบแดดแล้วก็จะมีบ่อน้ำเล็กๆบ่อน้ำเป็นหลุมขนมครกเล็กๆนะครับเราไม่ได้ก่อเป็นบ่อขึ้นมาเราเป็นบ่อน้ำทำเป็นหลุมขนมครกให้เขาลงไปเนี่ยประมาณสัก20 เซนนะครับกว้างประมาณ40 เซนยาวประมาณ40 เซนแล้วก็ปาดเป็นหลุมลงไปประมาณ20 เซนครับ
พื้นที่ในการทำฟาร์มเต่าของเราครับ
ที่ฟาร์มเนี่ยนะครับก็คือพื้นที่ประมาณ2 ไร่นะครับก็แบ่งโดยประมาณ1 ไร่หนึ่งเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นะครับก็จะกั้นเป็นคอกใส่คอกหนึ่งเนี่ยก็คือ1 ถึง 10 คู่นะครับอีกอันนึงคือโรงเรือนเพื่อเลี้ยงลูกเต่าครับใช้ห้องเล็กๆแค่3 เมตรคูณ3 เมตรเป็นห้องที่เอาไว้เพาะฟักแล้วก็เลี้ยงลูกเต่าครับ
ระบบการจัดการของฟาร์มเราครับ
ปกติเลยนะครับก็แค่ให้อาหารเต่าซูคาต้าเนี่ยจะกินอาหารแค่วันละ1 มื้อนะครับเราก็จะเกี่ยวหญ้าให้พอเห็นเขากินหมดเนี่ยเราให้เพิ่มเราไม่ได้ให้อาหารทุกวันนะครับ2ก็คือการเติมน้ำเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำในบ่อเนี่ยพร่องเราก็จะมาทำความสะอาดแล้วก็เติมน้ำนะครับแต่พอถึงฤดูการเก็บไข่เนี่ยเขาก็จะออกไข่ช่วงเย็นๆนะครับก็คือช่วงบ่ายๆถึงช่วงค่ำๆครับก็จะเก็บไข่ช่วงธันวาคมถึงมิถุนายนนะครับผมก็จะเป็นช่วงที่เราเก็บไข่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นการเลี้ยงปกตินะครับเพราะว่าเขาจะเป็นสัตว์ที่ออกไข่ตามฤดูกาลจริงๆแล้วมันก็มีแค่เรื่องการให้อาหารแค่นั้นเองนะครับ
ช่องทางการตลาดและการขายของเราอยู่ไหนครับ
ส่วนใหญ่นะครับเราจะส่งออกให้กับประเทศที่เขาเพาะพันธุ์เต่าซูคาต้าไม่ได้เช่นประเทศในเขตหนาวหรือประเทศที่เขามีความต้องการสัตว์เลี้ยงทางเลือกมากๆนะครับซึ่งตลาดส่งออกถึง 90% ช่องทางที่2คือช่องทางการขายปลีกนะครับผมก็จะขายปลีกกับผู้ที่สนใจอีกอันหนึ่งก็คือขายส่ง ขายส่งให้กับร้านขายสัตว์เลี้ยง อยากเอาไปเปิดการขายออนไลน์นะครับ บางคนก็รับจำนวนน้อยๆ10 ตัวทางผมก็จำหน่ายในราคาส่งละก็ออกไปขายอีกอันนึงคือเอาไปขุน บางคนก็จะรับลูกเต่าเล็กๆนะครับไปขุน ผมก็จำหน่ายให้คนละ 10 20 30 ตัวเอาไปขุน พอได้ไซส์ใหญ่ๆปุ๊บก็เอามาขายคืน เราก็จะรับซื้อราคาเป็นนิ้วนะครับ อีกอันนึงก็คือจำหน่ายพ่อแม่พันธุ์นะครับ แล้วก็ทำระบบลูกฟาร์ม ก็คือใครที่เอาพ่อแม่พันธุ์เราไปเลี้ยงเนี่ยพอมีลูกเราก็การันตีรับซื้อคืน อีกอันนึงครับสำคัญมากก็คือขายให้กับพวกคาเฟ่ร้านกาแฟสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็บุคคลที่เขาเลี้ยงเพื่อการโชว์หรือสันทนาการนะครับผม
ช่วยบอกรายได้ของฟาร์มเราหน่อยครับ
ปัจจุบันนี้นะครับเรามีรายได้จากการจำหน่ายลูกเต่า แล้วก็จำหน่ายเต่าทุกไซส์ตั้งแต่ไซส์1ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีนะครับประมาณปีละ4ถึง5ล้านบาทนะครับผมซึ่งรายได้เนี้ยเสถียรมาประมาณ 5 ปีแล้วฟาร์มเราทำ10 ปีนะครับ ปัจจุบันก็รายได้ประมาณ4ถึง5ล้านบาทต่อปีนะครับต้นทุนในการเลี้ยงเต่าซูคาต้าซึ่งสามารถเลี้ยง outdoor เพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้นะครับเต่าซูคาต้าเนี่ยจะกินอาหารวันละ1กิโลถึง5กิโลซึ่งอาหารหลักคือหญ้า ซึ่งหญ้าบอกตรงๆเลยว่าอย่างของผมเนี่ยแรกๆผมไปเกี่ยวหญ้ามาซึ่งฟรีนะครับแต่หลังๆเนี่ยก็คือพอเต่าเราเยอะขึ้นเราก็ซื้อกับกลุ่มเกษตรกรที่เขาปลูกหญ้าเช่นหญ้าเนเปียหรือหญ้าหวานต้นทุนตกที่กิโลละ1.50 บาทถึง2.50 บาทนะครับ ใน1เดือนเนี่ยพ่อแม่พันธุ์ผมเนี่ยเกิน100ตัวเนี่ยต้นทุนรวมแล้วต่อเดือนเนี่ยประมาณเดือนละประมาณ 2,000 ถึง 4,000 บาทต่อเดือนนะครับที่ใช้เลี้ยงเต่าในฟาร์มเราทั้งหมดนะครับ
ฝากถึงเกษตรกรรุ่นใหม่ที่สนใจอยากจะเลี้ยงเต่าซูคาต้าหน่อยครับ
ถ้าอยากเลี้ยงเต่าซูคาต้าเชิงพาณิชย์นะครับสิ่งแรกที่ท่านมีคือความรู้นะครับท่านสามารถติดต่อมาทางผมได้เพราะผมเนี่ยสอนให้ฟรีการสอนเวิร์กช็อปของเราจะมีอยู่3อย่างนะครับก็คือ1สอนการเลี้ยงลูกเต่าซูคาต้าสอนการขายครับก็คือการขายออนไลน์การขายอยู่ที่บ้านการเอาไปขายบนพื้นที่ปกติทั่วไปนะครับ3ก็คือการทำฟาร์มเต่าซูคาต้าซึ่งผมเนี่ยมีเวิร์กช็อปนะครับแล้วก็สอนให้ฟรีโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับแค่โทรนัดเข้ามานะครับทางผมสอนให้ครับการเตรียมตัวเบื้องต้นนะครับของการเลี้ยงเต่าซูคาต้าถ้าเกิดจะทำฟาร์มนะครับเต่าซูคาต้า1คู่นะครับใช้พื้นที่ประมาณน้อยสุดก็คือ2คูณ3เมตรนะครับเลี้ยงที่1คู่นะครับ แล้วก็มีเรื่องแหล่งอาหารนะครับเขาก็อาจจะกินผักกินหญ้ากินพืชผสมพันธุ์กันไปนะครับผสมไปก็คือการให้อาหารไม่ซ้ำกันนะครับถ้าเกิดมีที่เยอะๆสามารถที่จะปลูกหญ้าเองได้เพราะหญ้าเนี่ยปลูกครั้งเดียวนะครับสามารถที่จะเกี่ยวได้ถึง7ปีเลยทีเดียว นะครับผม
ข้อดีจากการมาเลี้ยงเต่าซูคาต้าครับผม
ข้อดีจากการเลี้ยงเต่าซูคาต้าเลยนะครับ1เต่าซูคาต้านะครับซื้อครั้งเดียวเลี้ยงได้ถึงอายุ90ปี ไม่ต้องไปหาพ่อแม่พันธุ์เหมือนสัตว์อย่างอื่นที่อายุสั้นลงเมื่อเราเพาะเลี้ยงไปนานขึ้นนะครับ ซื้อครั้งเดียวออกลูกได้ถึง90ปี2ก็คือไม่มีกลิ่นครับ ไม่เหม็นนะครับแล้วก็ไม่ต้องจดทะเบียนนะครับถูกต้องตามกฎหมายอันต่อมาอันที่3เลยนะครับผมใช้พื้นที่น้อยใน1คอกเนี่ยใช้พื้นที่แค่2คูณ3เมตรนะครับแล้วก็กินหญ้าเป็นอาหารหลักนะครับเพราะฉะนั้นหญ้าเนี่ยคืออาหารที่เราสามารถที่จะซื้อได้ โดยที่ราคาไม่แพงกับอีกอันนึงถ้าพื้นที่ท่านเป็นสวนนะครับมีหญ้าเนี่ยครับอาหารท่านคือต้นทุนเป็น0 บาทนะครับผมเต่าซูคาต้าเนี่ยนะครับพอโตขึ้นนะครับพ่อแม่พันธุ์มันโตขึ้นนะครับมันยิ่งเพิ่มจำนวนไข่เยอะขึ้นขนาดไข่ก็จะเยอะขึ้นนะครับตามขนาดพ่อแม่พันธุ์ยิ่งแม่อายุเยอะขึ้นเนี่ยไข่ก็จะเยอะขึ้นนะครับแล้วก็จำนวนฟองก็จะเยอะขึ้นนะครับผมลูกเต่าก็เหมือนกันนะครับจากตัวเล็กๆไปถึงไซส์ใหญ่เนี่ยมูลค่าของมันก็จะเพิ่มขึ้นทุกๆเดือนนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า ถ้าท่านต้องการเลี้ยงสัตว์เพื่อตอบโจทย์เรื่องรายได้นะครับการเลี้ยงเต่าซูคาต้าตอบโจทย์มากท่านอยากได้รายได้ตอนไหนเช่นถ้าเกิดท่านขุนเต่าไซส์เล็กไปจนเต่าไซส์ใหญ่เนี่ยอยากได้รายได้ตอนไหนก็ขายไซส์นั้นถ้าเกิดไม่ขายตอนนั้นก็เก็บเลี้ยงไปเรื่อยๆพอถึงพ่อแม่พันธุ์มันจะกลายเป็นเครื่องผลิตเงินครับเพราะมันสามารถที่จะออกลูกได้ถึงอายุ90 ปี
ช่องทางการติดต่อของฟาร์มเราครับ
หากท่านอยากเลี้ยงเต่าซูคาต้านะครับอยากปรึกษาผมไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับท่านโทรมาที่ 0823248999 นะครับกับอีกอันนึงนะครับเข้ามาติดต่อนะครับพิมพ์เข้า Google หรือ search ใน Facebook นะครับบ้านเต่ายักษ์ซูคาต้าบ้านร้องอ้อเชียงใหม่นะครับถามได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยนะครับอยากเข้ามาเวิร์กช็อปอยากทำฟาร์มเนี่ยผมให้คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม